สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มต้นนะคะในรายวิชานี้นะคะด้วยวิชาด้วยเนื้อหาเกี่ยวกับการโฆษณาก่อนนะคะเพราะว่ามันคือเรื่องของการสร้างสรรค์งานโฆษณานะคะอ่าเราต้องรู้จักโฆษณาก่อนนั่นเองนะคะทีนี้เราก็จะเริ่มต้นจากประวัติของงานโฆษณานะคะใครเคยรู้บ้างว่างานโฆษณาเนี่ยเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะเกิดขึ้นมาอย่างไรแล้วมันมีหน้าตายังไงบ้างตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้นะคะเชื่อว่าทุกคนเนี่ยใน เคยเห็นโฆษณาแหละนะคะโฆษณาเป็นอะไรที่ตื่นขึ้นมาทุกเช้าเราก็จะต้องเจอนะคะเปิดแอปพลิเคชันมาเนี่ยเราก็ยังเจอโฆษณาที่มันแทรกอยู่ใน New Feed เอ่ยใน เกมในอะไรต่างๆก็จะเด้งขึ้นมาอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะคะแต่ความจริงแล้วเนี่ยงานโฆษณาเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วเป็นหมื่นปีนะคะเกิดขึ้นมานานมากเป็นศาสตร์ที่มีมาแล้วนานมากนะคะก็ดูจากภาพได้เลยนะคะโฆษณายุคแรกๆนะคะเราก็ใช้วิธีการเขาเรียกการตะโกนร้องเปล่านะคะการโฆษณาเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ มีการ ค้าขายเกิดขึ้นนะคะมีการค้าขายเกิดขึ้นแต่ถ้าถามว่าพ่อค้าแม่ค้าที่มาขายของใช้การโฆษณาไหมนะคะพ่อค้าแม่ค้าที่มาขายของที่ตลาดในสมัยก่อนเราไม่ได้เรียกว่าการโฆษณานั้นเราเรียกว่าการขายนะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขามีเงินมากขึ้น นะคะเขาขี้เกียจตะโกนร้องขายเองนะพูดง่ายๆนะคะเขาก็จะมีการจ้างคน จ้างคนให้ไปประกาศขายสินค้าให้เขา กรณีแบบนี้นะคะเราเรียกว่าเป็นการโฆษณานะคะมีการจ้าง นะคะให้ อีกคนนึงนะคะ มาทำการบอกข้อดีข้อเสีย เรียกลูกค้าให้นะคะเกี่ยวกับสินค้าและบริการของเรานะคะเมื่อไหร่ก็ตามมีการว่าจ้างเกิดขึ้นมีตัวกลางแบบนี้นะคะเราเรียกว่าเป็นการโฆษณานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการตะโกนร้องเปล่าเนี่ยก็เป็นการโฆษณาชิ้นแรกนะคะที่เกิดขึ้นในโลกนะคะถัดมานะคะก็จะเริ่ม มีหน้าตาแบบดูดีมากขึ้นนะคะถ้าเราไม่อยากจ้างคนที่มายืนตะโกนร้องเปล่าตลอดเวลาแล้วมันเสียงดังน่ารำคาญนะคะเราก็มีพัฒนาการนะคะก็คือมีการสร้างป้ายหน้าร้านแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็จะใช้พวกว่า อิฐสีแดงอิฐมวลเบานะคะพวกเทอราคอตตาต่างๆนะคะ เราก็มาแกะสลักบ้างมาปั้นแบบนูนบ้างก็เป็น ศิลปกรรมในสมัยก่อนนะคะก็เป็นดีไซน์หน้าร้านแล้วก็เป็นต้นแบบของ การโฆษณาณจุดขายหรือว่าเป็นพวก outdoor advertising out of home advertising ในสมัยก่อนนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะก็จะเริ่มมีการเขียนถูกไหมคะคนเนี่ยเริ่มมีการศึกษามากขึ้น อ่านออกเขียนได้มากขึ้นนะคะก็จะเป็นการโฆษณาที่เขียนด้วยมือหรือก็ติดกับตามกำแพงต่างๆนะคะแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยกลุ่มแรกๆที่มีโอกาสได้เรียนหนังสือแล้วก็รู้หนังสือในสมัยก่อนเนี่ยนะคะก็จะเป็น ชนชั้นสูงนะคะพระนะคะก็การโฆษณาเกิดขึ้น แรกๆก็คือในต่างประเทศนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะติดตามผนังโบสถ์นั่นเองนะคะแล้วก็พัฒนาเรื่อยๆนะคะมาเป็นสิ่งพิมพ์นะคะตั้งแต่ที่มีการคิดค้นในเรื่องของการพิมพ์ขึ้นมาโดยโจฮัน กูเทนเบิร์กนั่นเองนะคะ นะคะ ต่อมานะคะดรแดนบีสบัตเล่นะคะหรือว่าหมอบัตเลนที่บ้านเราเรียกกันนะคะก็มีการทำหนังสือพิมพ์ขึ้นมานะคะชื่อว่าหนังสือจดหมายเหตุนะคะนี่คือเริ่มมา part ในประเทศไทยละนะคะก็มีหนังสือพิมพ์เกิดขึ้นมาครั้งแรกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีหนังสือพิมพ์มันเป็นเรื่องของต้นทุนนะคะในการผลิตเนี่ยถ้าไม่มีคนซื้อทำยังไงหรือว่าเอาจริงๆคือ ต้นทุนเนี่ยแพงกว่าราคาที่เขาจำหน่ายแน่นอนถ้าเราคิดง่ายๆก็คือแผ่นละกี่บาทเนาะในสมัยก่อนเวลาที่เราพิมพ์ขึ้นมาจะขายแบบหนังสือพิมพ์ขายฉบับละ ห้าบาทสิบบาทอย่างเงี้ยคือมันมันไม่พอแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องอาศัยการโฆษณานะคะเข้ามาแทรกเราเก็บค่าโฆษณานะคะอ่าก็จะมีการโฆษณาเกิดขึ้นต่างๆมากมายในหนังสือพิมพ์นะคะแล้วก็ มาเป็นพวกนิตยสารใบปลิวต่างๆนะคะนี่ก็เป็นการโฆษณาในยุคแรกๆของประเทศไทยนั่นเองนะคะ ก็เรื่องของ Creative นะคะก็จะต้องพัฒนาตามไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ตามไปด้วยจะเห็นว่าอายุแรกๆอาจจะเป็นแค่แบบ ภาพถ่ายประกาศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเริ่มมีการสร้างสรรค์ในเรื่องของ ตัว Character Design นะคะการออกแบบรูปภาพต่างๆนะคะการใช้เรื่องของ Creative เรื่องราว Story ต่างๆเข้ามาว่าจะเล่ายังไงนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างการ launch แชมพูแชมพูยี่ห้อสองสองนะคะโดยห้างยาทองนะคะซึ่งปัจจุบันก็คือโอสถสภานั่นเองนะคะ ก็เป็นโฆษณาในยุคก่อนๆนี่คือโฆษณาเมื่อก่อนคนไม่รู้จักการสระผมนะคะเขาก็ ห้างยาทองหรือว่าโอสถสภานะคะเขาก็อยากจะให้คนมาสระผมนะคะเขาก็ออกแคมเปญตัวนี้ขึ้นมาเราก็จะเห็นว่าเห็นไหม หมู่นี้คนมนุษย์เป็นสุขกันจริงวันเสาร์เป็นวันอะไรก็คิดแคมเปญนะคะก็ตัวนี้ก็มีสโลแกนชื่อว่า วันเสาร์เห็นไหมวันเสาร์วันสองสองก็คือเป็นแชมพูยี่ห้อสองสองค่ะแล้วก็รณรงค์ให้คนมาสระผมทุกวันเสาร์อะไรประมาณนั้นนะคะก็ เป็นการใช้ยานะเมื่อก่อนเราเรียกยาสระผมนะคะเดี๋ยวนี้เรียกแชมพูหรืออะไรก็ว่าไปนะคะก็ให้คนไม่เป็นเหาอ่ะให้คนดูสะอาดมากขึ้นนะคะก็เริ่มต้นจากห้างยานะปัจจุบันก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ เกี่ยวกับพวกอุปโภคบริโภคเยอะแยะมากมายนะคะนี่ก็เป็นแคมเปญเป็นครีเอทีฟเนาะก็ใช้แบบว่าเทวดาที่อยู่ข้างบนนะคะแล้วก็แคมเปญเขาเนี่ย ก็ต่อเนื่องกันนะคะหลังจากที่เขาคิดแคมเปญที่เป็นเทวดาส่องขึ้นมาจากเบื้องบนปุ๊บเนี่ยเขาก็จะใช้พวกพาราชูทหรือว่าพวกเรือเหาะใช่ไหมคะในสมัยก่อนหรือว่าใช้ฮอ ของบ้านเราในสมัยนี้นะคะหรืออาจจะใช้โดรนที่มันแบบสามารถโปรยสินค้าลงมาได้นะคะก็จะใช้พวกพาราชูทนะคะ ขับนะคะโปรยใบปลิวลงมานะคะโปรยใบปลิวลงมาจากด้านบนคนก็วิ่งกันแห่ไปเอาใบปลิวนะคะเพื่อจะได้ส่วนลดจากไอตัวยาสระผมสองสองนั่นเองนะคะนี่ก็เป็นเรื่องของ Creative ในยุคแรกๆนะคะคนไทยอะ Creative ติดอันดับโลกอยู่แล้วนะคะก็ลองไป search หาข้อมูลดูว่าผู้กำกับ โฆษณานะคะที่ได้รับรางวัลระดับโลกเนี่ยมีใครบ้าง นะคะก็มีคนไทยด้วยแน่นอนนะคะอันนี้ก็จะมี โฆษณาต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็ โฆษณามันเป็นอะไรที่แบบบางทีคนไม่อยากดูนะก็คือเหมือนเราเวลาเห็นโฆษณาเราก็จะข้ามไปเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าที่ของ Creative นะคะในการที่เราจะดีไซน์โฆษณาออกมายังไงให้มันดูน่าสนใจนะคะภาพตัวหนังสือ ตัวหนังสือเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวหนังสือนะมันคือข้อความหรือว่า wording ที่เราจะต้องคิดขึ้นมาให้มันโดนใจสามารถแปลกแหวกแนวได้นะคะไม่ต้องใช้ภาษาที่เป็นทางการนะคะรวมถึงการจัดวาง layout ยังไงให้ให้แบบ แค่คนเปิดผ่านก็สามารถดึงดูดความสนใจได้เดินผ่านก็สามารถดึงดูดความสนใจได้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันว่าเราจะ creative ยังไงได้บ้างนะคะต่อมาก็พัฒนามากขึ้นนะคะ พลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าบุรชัด ชัยยากรนะคะหรือเรียกว่ากรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินนะคะท่านเป็นพระบิดาแห่งการโฆษณาไทยนั่นเองนะคะก็ เริ่มต้นนะคะจากการวางแผนการรณรงค์โฆษณาให้กับคลังออมสินหรือว่าธนาคารออมสินนั่นเองนะคะแล้วก็หลังจากที่เรามีโฆษณาแบบประเภทสิ่งพิมพ์ใช่ไหมคะพระองค์ก็เป็นผู้บุกเบิกนะคะโฆษณาที่ เผยแพร่ผ่านทางวิทยุนะคะก็จะมี เราก็ลองจินตนาการว่าโฆษณาที่อยู่ทางวิทยุเนี่ยมันไม่เห็นภาพใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของเสียงเสียงก็มีหลายอย่างนะคะก็จะมีเสียงพูดเสียงโฆษกเสียงบรรยายเสียง conversation เสียงเพลงทำนองเพลงเสียง sound effect ต่างๆนะคะแต่ว่าก่อนที่มันจะถูกเรียบเรียงออกมาแบบนั้นเนี่ยมันก็ต้องใช้วิธีการเขียนบทโฆษณาขึ้นมาหรือเราเรียกว่าเป็นสปอตโฆษณาทางวิทยุนั่นเองนะคะอาจจะออกมาเป็นเพลงเลยก็ได้นะคะแบบนี้เราเรียกว่าเป็น jingle นั่นเอง นะคะอ่าแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะเกิดค่ะบริษัทที่ เป็น อาชีพเนาะเป็นอาชีพเป็นบริษัทนะให้กับนักโฆษณาก็มีบริษัทรับจ้างโฆษณาหรือว่าพวก production house เกิดขึ้นในยุคแรกๆนะคะก็คือบริษัทสยาม Advertising นั่นเองนะคะก็ทุกวันนี้ถ้าอย่างพี่ๆที่เรียนโฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะถ้าใครที่เขาสนใจในเรื่องของการโฆษณาจริงๆก็จะไปฝึกที่พวก production house นะคะ อ่าแล้วถัดมานะคะก็จะเป็นการถ่ายทำภาพยนตร์โฆษณานะคะ หรือที่เราเรียกว่าเป็นพวก ที วี ซี นะคะ Television Commercial ต่างๆนะคะโฆษณาทางโทรทัศน์นั่นแหละนะคะหรือว่าตอนนี้ก็ขยายไปสู่ออนไลน์เป็นคลิปต่างๆที่เราเห็นใน YouTube นะคะ Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่าพวกนี้นะคะความจริงเนี่ยก็เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยของ ยุคนั้นเหมือนกันนะคะ ยุคสมัยเนี่ยค่ะบริษัทสยามอินดัสทรีนะคะ ถ้าใครทายถูกว่าเป็นบริษัทอะไร อ๋อ ทายถูกอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าโลโก้อยู่ตรงนี้นะคะ ของ Unilever นั่นเองนะคะ ก็มีการถ่ายทำภาพยนตร์โฆษณาโรงงานสบู่ และสบู่ยี่ห้อแรกๆที่คนไทยใช้นะคะ คือสบู่ซันไลต์โซปนะคะ ลองไปหาดูในห้างทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะคะเนี่ยค่ะ ยาสีฟันก็เป็นวิเศษนิยมนะคะ ก็เป็นแบบผงนะคะ แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆ ก็จะเป็นยาสีฟันชนิดครีมนะคะ อ่า ก็ปีนะคะ สองสี่เก้าห้า นะคะ ก็มีการจัดตั้งสถานีโทรทัศน์แห่งแรกนะคะ ชื่อว่า สถานีไทยโทรทัศน์ช่องสี่บางขุนพรหมนะคะ ให้ทายดูว่าเป็นช่องอะไรในปัจจุบันนะคะ ก็เดี๋ยวลองพิมพ์มาในคอมเมนต์แล้วกันนะคะ ว่าช่องอะไรนะคะ ใครทายถูกเดี๋ยว บวกหนึ่งให้นะคะ เฉพาะคนแรกที่พิมพ์เข้ามา <laughs> นะคะ อ่า แล้วก็ปัจจุบันนี้นะคะ ก็เข้าสู่ยุคของ New Media นั่นเองนะคะ เราก็จะเห็นว่างานโฆษณาเนี่ยพัฒนามาเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะมี สไลด์ชุดหนึ่งที่พูดถึงในเรื่องของ สื่อโฆษณานะคะ ก็จะเรียนรู้กันในเรื่องของสื่อโฆษณาในแต่ละชนิดนะคะ เพื่อที่ Creative จะต้องเรียนรู้ว่ามันมีโฆษณาที่เผยแพร่ผ่านช่องทางไหนบ้าง เราจะได้ create ได้ถูกต้องนะคะ create ได้โดนใจแล้วก็สามารถดึงดูดผู้บริโภคได้ทุกๆสื่อทุกๆช่องทางนั่นเองนะคะ อ่าทีนี้นะคะเราลองมาดูความหมายของงานโฆษณากันบ้างนะคะโฆษณานะคะก็จะมีความหมายหลักๆอยู่เจ็ดข้อด้วยกันนะคะที่สำคัญนะคะอันแรกเนี่ยนะคะจะต้องมีการควบคุมเห็นไหม control reform นะคะก็คือจะต้องมีผู้ควบคุมชิ้นงานโฆษณานะคะว่าจะให้พูดประเด็นใด ก็มีหลายกลุ่มนะคะก็จะเป็นเจ้าของสินค้าหนึ่งเวลาเราทำงานจริงๆนะคะพวกเอเจนซี่ต่างๆนะสองก็เป็นผู้กำกับโฆษณาเป็น Creative Copyright นะคะที่เราจะต้องมีการประชุม brief นะคะทำงานร่วมกันนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราได้เรียนรู้พวกนี้แน่นอนนะคะพูดง่ายก็คือโฆษณาก่อนที่จะเผยแพร่ออกมาต้องมีการควบคุมแน่นอนนะคะอ่าอันที่สองนะคะจะต้องผ่านสื่อที่ไม่ใช่ตัวบุคคลนะคะถ้าหากว่าเป็นบุคคลมายืนขายของเนี่ยเราทางงานโฆษณาเนี่ยจะถือว่า อ่า ไม่ใช่นะคะไม่ใช่ก็นั้นก็จะเป็นเรื่องของสื่อส่วนบุคคลเป็นการขายของอะไรเงี้ยจะไม่ใช่การโฆษณาเพราะฉะนั้นเนี่ยงานโฆษณาเนี่ยเรามุ่งสื่อสารกับคนเยอะๆเพราะฉะนั้นต้องนำเสนอผ่านสื่อที่เรียกว่าสื่อมวลชนนะคะสื่อที่เข้าถึงคนเยอะๆนั่นเองยกเว้นว่าเป็นคนมาพูด แล้วพูดผ่านสื่ออีกทีหนึ่งแบบนี้ได้นะคะอันที่สามนะคะเผยแพร่ความคิดสินค้าบริการนะคะจะต้องมีเรื่องของไอเดีย นะคะไอเดียที่เกี่ยวข้องกับตัว Product ไอเดียที่เกี่ยวข้องกับบริการนั้นๆนะคะอาจะต้องเป็นการระบุผู้อุปถัมภ์หรือว่าเป็นสปอนเซอร์นะคะ งานโฆษณาชิ้นนี้เป็นของใครสนับสนุนโดยใคร นะคะหาแหล่งที่มาได้นะคะเพื่อแยกแยะการโฆษณาออกจากการโฆษณาชวนเชื่อโฆษณาแบบไหนที่เราหาแหล่งที่มาไม่เจอนะคะปกติงานโฆษณาทุกชิ้นนะคะจะต้องมีการ เซ็นเซอร์นะคะแต่โฆษณาตัวไหนที่ไม่ผ่านการเซ็นเซอร์หรือว่ากฎหมายยังไม่ได้ตรวจสอบนะคะคือฉันอยากทำโฆษณาแบบไหนฉันก็ทำออกมาแบบนั้นไม่ได้นะคะไม่ถูกต้องนะคะเราเรียกพวกนี้ว่าเป็นการ propaganda นะคะไม่รู้แหล่งที่มานั่นเอง นะคะอันนี้ห้านะคะการโฆษณามีลักษณะเป็นการบอกกล่าวหรือว่า inform บอกกล่าวเกี่ยวกับอะไรนะคะก็คือบอกกล่าวเกี่ยวกับรายละเอียดของสินค้าและบริการนะคะอย่างเช่นนะบอกว่า มีสินค้าอะไรบ้างขายที่ไหนอะไรมาใหม่โปรโมชั่นเป็นอย่างไรบ้าง ราคาเท่าไหร่สรรพคุณเป็นอย่างไรแบบนี้เป็นต้นนะคะเดี๋ยวเราค่อยไป detail รายละเอียดตรงนี้กันอีกทีหนึ่งนะคะอันที่หกนะคะโฆษณาจะต้อง มีการ persuade หรือว่าชักจูงใจนะคะโฆษณาที่ ทำมาเฉยๆไม่ได้เกิดผลอะไรอย่างนั้นเราไม่เรียกว่าเป็นการโฆษณาที่ดีหรือว่าเกิด impact โฆษณาเนี่ยถ้าเวลาทำเนี่ยมันใช้งบประมาณในการทำค่อนข้างมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราทำออกมาแล้วนะคะเราก็จะ อย่างน้อยให้เกิดผลต่อสินค้าและบริการไม่มีงานโฆษณาตัวไหนทำออกมาแล้วก็ไม่หวังว่าเราจะขายสินค้าบริการนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโฆษณาที่ทำออกมาแล้วขายของไม่ได้ อันตรายมากนะคะครีเอทีฟตกงานแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานโฆษณาจะต้องมีลักษณะเรื่องของการจูงใจที่เราจะต้องใช้เรื่องของครีเอทีฟ นะคะเข้าไปร่วมด้วยนั่นเองนะคะให้คนสนใจอย่างน้อยให้เกิดการจดจำรู้จักแบรนด์รู้จักสินค้าอะไรต่างๆนะคะอันที่เจ็ดเนี่ยงานโฆษณาต้องสามารถเจาะจงกลุ่มเป้าหมายได้ว่า สินค้าตัวนี้บริการชิ้นนี้หรือว่างานโฆษณาชุดนี้ เราเจาะจงไปที่ใครเราจะพูดกับใครเราจะใช้ภาษาอย่างไรในการพูดกับคนนั้นอันนี้สำคัญมากนะคะถ้าเป็นสินค้าเกี่ยวกับคนแก่ อาจจะใช้ ภาษาภาพองค์ประกอบต่างๆในงานโฆษณาอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเราจะสื่อสารกับเด็กวัยรุ่นอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้น target นะคะการเจาะจง target สำคัญมากนะคะในเรื่องของ การ creative นะคะในเรื่องของการเลือกช่องทางต่างๆการทำงานของ creative หรือนักโฆษณานะคะกลุ่มเป้าหมายสำคัญมากนะคะรวมถึงสินค้าและบริการต่างๆด้วยนะคะเราก็ไปดูว่าเขาต้องการขายให้คนกลุ่มไหนอันนี้สำคัญนะคะมันก็จะได้ขายได้นั่นเองนะคะ อ่าทีนี้นะคะโดยรวมนะคะงานโฆษณาก็หมายถึงนะคะการเสนอขายสินค้าบริการต่างๆรวมถึงขายไอเดียแล้วก็ขายความคิดด้วยบางทีสินค้าเหมือนกันเนี่ยคนจะรับรู้ต่างกันก็คือตรงไอเดียเนาะโค้กกับเป๊ปซี่ต่างกันยังไงบ้างนะคะอ่าซันไลท์กับไลปอนเอฟเนี่ยต่างกันยังไงบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ามันเป็นเรื่องของการนำเสนอไอเดียให้คนจดจำรู้จัก เรา นะคะว่าแตกต่างจากคู่แข่งหรือว่าแบรนด์อื่นยังไงบ้างนะคะเพื่อให้ผู้ซื้อยอมรับ ใช่ไหมคะในตัวสินค้าบริการหรือว่าไอเดียนั้นๆของเรานั่นเองนะคะโดยที่ผู้ซื้อโฆษณาต้องมีการจ่ายเงินหรือว่าเป็นสปอนเซอร์เป็นผู้อุปถัมภ์เพื่อเผยแพร่ชิ้นงานโฆษณาชิ้นนั้นแน่นอนจะต้องมีการ จ่ายค่าผลิตงานโฆษณาจ่ายค่าครีเอทีฟ จ่ายค่าเผยแพร่นะคะโฆษณาทางทีวีเผยแพร่วินาทีละเท่าไหร่นะคะผ่านสื่อที่ไม่ใช่ตัวบุคคลนะคะแล้วก็มี ผู้ประถมนะคะชัดเจนนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นรวมๆในเรื่องของประวัติโฆษณาแล้วก็ความหมายของการโฆษณาใน part แรกนะคะก่อนที่เราจะไปเรียนเนื้อหาเต็มๆในเรื่องของ การสร้างสรรค์และผลิตสื่องานโฆษณานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เนี่ย ตัวนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวสไลด์หน้าเราก็จะมาเรียนเรื่องของบทบาทและความจำเป็นของงานโฆษณานั่นเองค่ะ